สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวสโมสร Manchester United นะครับ ก็มาในช่วงเวลาประมาณ สี่โมงเย็นนะครับ ก็ข่าวใหญ่ในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องราวของการเสริมทัพของ Manchester United นะครับ ดีลที่น่าสนใจในวันนี้เป็นดีลของเอเมริก โอบาเมยอง กับแฮร์รี่เคนนะครับ เป็นการเสริมหน้าเป้านะครับ แล้วก็รวมถึงตำแหน่งกองหลังนะครับ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของ Manchester United ด้วยนะครับ วันนี้นะครับนักเตะที่เป็นข่าวกับแมนยูก็คือดิเอโก้โกดินนะครับ โกดินตอนนี้ สามสิบสี่ ปีละ หลายๆคนจะสงสัยเหมือนกันว่าแก่แล้วเอามาทำไมนะครับ ประสบการณ์นะครับ การไปอยู่กับอินเตอร์มิลานแค่หนึ่งปีอ่ะมันก็ได้ประสบการณ์เหมือนกัน แต่ว่าโกดินเนี่ยกำลังจะย้ายทีมนะครับในช่วงของซัมเมอร์นี้นะครับ ส่วนเรื่องราวของลูกาคูนะครับก็ได้บริจาคเงินนะครับ ลักษณะคล้ายๆกับซาดิโอมาเน่เลย แต่เป็นการบริจาคเงินให้กับโรงพยาบาลนะครับ แล้วก็เรื่องราวการเสริมทัพนักเตะอีกหลายๆคนที่ตกเป็นข่าวของ Manchester United ครับ ก็แฟน YouTube ถามเหมือนกันในช่วงที่ผมนำเสนออยู่นะครับ ก็ถามว่าโอกาสที่นักเตะคนไหนอ่ะที่จะมาอยู่กับ Manchester United บ้างนะครับ ผมเองเนี่ยไม่สามารถที่จะยืนยันได้แบบชัดเจนนอกจาก Official จากสโมสร แต่ถ้าเป็นข่าวที่ออกมาในเวลานี้เนี่ย คนที่มีโอกาสที่จะมาอยู่กับ Manchester United มากที่สุดในตอนนี้นะครับ ก็คือโจดอนซันโชนั่นเองนะครับ มันมีหลายเหตุผลเนาะ การได้อ่านข่าวทุกวันเนี่ย มันก็จะค่อยๆรู้จากบทสัมภาษณ์บ้าง การปฏิเสธการแบ่งรับแบ่งสู้บางทีพูดมากไม่ได้นะครับ มันเป็นเรื่องของอ่ายังไงการให้เกียรติกับสโมสรดอร์ทมุนด์ด้วยเช่นกันนะครับ ส่วนเรื่องราวของโอบาเมยองในวันนี้เนี่ยน่าสนใจมากนะครับ เพราะว่าโอบาเมยองได้บอกอาร์เซนอลไปแล้วนะครับ บอกมิเคลอาร์เตต้าไปแล้วว่าจะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่ ถึงแม้ว่าอาร์เซนอลกำลังยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้ด้วยนะครับ ก็โอบาเมยองเองเนี่ยผมอยากให้รอ official อย่างเป็นทางการ ถ้าไม่มี official จากสโมสรอาร์เซนอลนะครับ นั่นก็หมายความว่าโอบาเมยองเนี่ยก็มีโอกาสย้ายทีมนะครับ เรามาดูรายละเอียดของข่าวนะครับ สรุปข่าวสโมสร Manchester United กันช่วงเวลาประมาณ สี่โมงเย็นนะครับ ข่าวที่หนึ่งนะครับ เริ่มต้นด้วยเรื่องราวของดิโก้โกดินนะครับ ก็ดูเหมือนว่านะครับ ดิโก้โกดินนะครับ ก็ต้องการที่จะย้ายทีมนะครับ ซึ่งในเวลานี้เองเนี่ยก็เล่นให้กับสโมสรอินเตอร์มิลานมาแล้วหนึ่งปีนะครับ ตามรายงานก็คือดูข้อมูลจากโกดินของโกดินนิดนึงนะครับ ก็ลงสนามในกัลโช่ซีเรียอาไปฤดูกาลนี้ไปทั้งหมด สิบหก นัดนะครับ ทำไปอีกหนึ่ง ทำไปหนึ่งแอสซิสต์ โดนไปสามใบเหลืองนะครับ ยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับ ลงสนามสองนัดนะครับ ทีมคัพลงสนามสองนัด แล้วก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้ครับ ลงสนามห้านัดนะครับ ถือว่าไม่ได้เป็นคนหลักของสโมสรนะครับ ปัจจุบันนี้โกเดนอายุ สามสิบสี่ ปีนะครับ แล้วก็ ผลงานนะครับยังติดทีมชาติอุรุกวัยอยู่เลยนะครับสวมเสื้อหมายเลขสามตำแหน่งกองหลังนะครับเล่นให้กับอินเตอร์มิลานเนี่ยสวมเสื้อหมายเลขสองนะครับก็ส่วนเรื่องราวนะครับวันนี้มีอะไรนะครับ ตามรายงานจากคาร์ลี่เดโลสปอร์ตนะครับก็ได้พูดถึงโกดินนะครับว่าเหตุผลสำคัญของโกดินที่ย้ายออกจากจะจบฤดูกาลนี้นะจะย้ายออกจากอินเตอร์มิลานเพราะมันได้รับความท้าทายแล้วนั่นเองนะครับสิ่งสำคัญที่สุดก็คือโกดินอยากเปลี่ยนจากแอตเลติโกมาดริดมาอยู่กับอินเตอร์มิลานซึ่งในเวลานี้เนี่ยเขาก็ได้เขาก็ได้ประสบการณ์ในการใช้ชีวิตอยู่ในอิตาลีแล้วแหละนะครับแต่ในสถานการณ์ในตอนนี้เนี่ยก็จะมีอยู่สองทีมที่โกดินเนี่ยสามารถย้ายไปอยู่ได้นะครับก็คือหนึ่งก็คือสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับสโมสรบาเลนเซียนะครับถ้ายึดจากข่าวในวันนี้เนี่ยบาเลนเซียก็เป็นอีกหนึ่งสโมสรที่โกดินอาจจะเลือกกลับที่สเปนนะครับแต่จะไปอยู่กับบาเลนเซียไม่ได้อยู่กับแอตมาดริดนะครับถ้ามาอังกฤษมาเล่นพรีเมียร์ลีกนะครับก็จะเป็นสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแค่ทีมเดียวเท่านั้นเองนะครับก็ต้องดูข่าวที่อัปเดตมากกว่านี้ไปเรื่อยๆนะครับแต่ข่าวล่าสุดในวันนี้คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยเฉพาะโอเลกุนนาร์โซชาอาจจะต้องตัดสินใจที่จะต้องใช้คนที่มีประสบการณ์มาประคองเด็กๆในสโมสรนะครับก็ชัดเจนตามนี้นะครับเรื่องที่หนึ่งคือเรื่องราวของดิเอโก้โกดินกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของโรเมลูลูคาคูกันนะครับวันนี้นะครับเขาได้บริจาคเงินนะครับ หนึ่งแสน ยูโรนะครับ เพื่อให้กับโรงพยาบาลนะครับซึ่งในเวลานี้เองเนี่ย หนึ่งแสน ยูโรนะครับได้โอนให้กับโรงพยาบาลแล้วนะครับลูคาคูนะครับก็ทราบข่าวนะครับว่าวิกฤตไวรัสโคโรนาในที่อิตาลีในเวลานี้เนี่ยน่ากลัวนะครับก็ตอนนี้เนี่ยมีผู้เสียชีวิตนะครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาในอิตาลีนะครับหกร้อยยี่สิบเจ็ดคนนะครับที่เสียชีวิตจากไวรัสโคโรนาแล้วก็ผู้ติดเชื้อเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก สี่พัน กับอีก สามสิบสอง คนนะครับนี่คือข้อมูล ในวันศุกร์นะครับในอิตาลีเนี่ย ตายไปทั้งหมดหกร้อยยี่สิบเจ็ดคนนี่ถือว่าเยอะมากนะครับดังนั้นนะครับลูกาคูนะครับได้บริจาคเงิน หนึ่งแสน ยูโรนะครับให้กับโรงพยาบาลซานลาเฟเร่นะครับในเมืองมิลานนะครับโดยอยากจะให้ทุกคนนะนักฟุตบอลที่มีรายได้สูงอ่ะ ออกมาให้ความช่วยเหลือในด้านของการเงินนะครับซึ่งมันมีวิกฤตมากในอิตาลีในเวลานี้นะครับก็ ในส่วนตัวของผมเนาะผมชื่นชมที่ลูกาคูทำอย่างเงี้ยก่อนหน้านี้ก็เป็นซาดิโอมาเน่ก็จะมีนักเตะหลายๆคนแหละที่จะต้องทำอย่างเงี้ยเพราะว่านอกจากวิกฤตเรื่องของไวรัสแล้วเนี่ยมันส่งผลต่อเรื่องของรายได้ด้วยนะครับคนขาดรายได้มันจะอยู่กันยังไงต่อนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญที่ทุกสโมสรนะกำลังประสบอยู่นะครับก็ตามนี้นะครับชื่นชมลูคาคูนะครับ เรามาต่อกันที่ปัญหาใหญ่ของวงการฟุตบอลที่จะเกิดขึ้นในหลังจากนี้นะครับและมันเชื่อมโยงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไงเขาพูดถึงเอเย่นอย่างมิโนแลล่าหรือซูเปอร์เอเย่นคนนี้นะครับคือในตอนนี้เองเนี่ยวงการฟุตบอลทั่วโลกนะครับประสบปัญหาเรื่องราวของความยุ่งยากของไวรัสโคโรนานะครับที่ไม่สามารถที่จะฟุตบอลแต่ละลีกในโลกนี้ไม่สามารถที่จะแข่งขันได้นะครับคือตามรายงานในวันนี้เนี่ยได้พูดถึง ปัญหาหลังจากนี้นะครับปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจของแต่ละสโมสรน่ะไม่ว่าจะเป็นสโมสรในไหนก็ช่างนะครับในโลกนี้เนี่ยล้วนแต่ประสบความยังไงอะผลกระทบนะครับไม่ว่าจะเป็นคนในคนในอ่าเขาเรียกว่าสโมสรป่วยนักเตะป่วยก็ต้องใช้เงินรักษาเหมือนกันนะครับรวมถึงการที่สโมสรน่ะปิดไปอย่างเงี้ยหยุดไปเนี่ยมันส่งผลต่อรายได้สโมสรด้วยนะครับเพราะภาระค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยของคนทั้งนักเตะที่ไม่ได้ลงเล่นค่าลิขสิทธิ์ในการถ่ายทีวีเนี่ยผมพูดให้ฟังคร่าวๆแค่นี้นะครับเพราะว่าในข่าวบอกว่านะครับวิกฤตปัญหาหลังจากนี้เนี่ย ถ้าฟุตบอลกลับมาเริ่ม reset เตะใหม่ได้มันจะเป็นยังไงต่อนะครับเรื่องที่หนึ่งคือสัญญาของนักเตะนะครับสัญญาของนักเตะเนี่ยเมื่อไม่ได้เล่นมันถูกเลื่อนมาเนี่ยแต่ทุกคนเนี่ยที่มีเอเย่นอยู่เนี่ยเขาก็จะเหมือนกับว่าไงอ่ะ สัญญาคุณจะหมดแล้วนะทีนี้คุณจะต่อสัญญากับสโมสรไหนล่ะในเมื่อสโมสรนะไม่มีเงินขึ้นมาทำไงนะครับสโมสโมสรใหญ่ๆนะไม่กลัวหรอกอย่างสโมสรเล็กๆอ่ะอ้าว สโมสรไม่มีเงินจ่ายละทีนี้ step ต่อไปทำไงต่อก็ต้องขายนักเตะถูกไหมครับพอการขายนักเตะแต่ละสโมสรนะแต่ละคนก็มีเอเย่นอยู่โดยเฉพาะเอาตัวอย่างง่ายๆอย่าง มิโน ไลโอล่าเนี่ยที่ถูกพูดถึงในข่าวเนี่ยซูเปอร์เอเย่นคนนี้เนี่ยก็เขาก็ชอบที่จะเหมือนกับว่าไงอะ โกงนะครับโกงเงินเพื่อให้ได้ตัวเองได้เงินในการเจรจาเยอะๆแต่สโมสรเนี่ยก็เสียเปรียบตรงที่ว่าอ้าวก็เงินไม่ได้ผ่านเงินไม่ผ่านเอเย่นสโมสรก็รับนักเตะมาก็จ่ายไปต้องจ่ายให้เอเย่นด้วยนะครับนี่แหละหลังจากนี้นะครับสโมสรไม่มีเงินต้องขายนักเตะนักเตะรายได้ต้องผ่านเอเย่นผ่านเอเย่นปั๊บต้องโดนหักหักปั๊บสโมสรก็เหมือนเดิมครับนักเตะที่เก่งๆอ่ะก็จะไปอยู่กับสโมสรดังๆเท่านั้นนะครับเพราะมีเงินเยอะนะครับสโมสรน้อยๆเนี่ยหยุดหยุดหยุดอย่างเงี้ยรายได้ก็ไม่มีฉะนั้นนี่แหละปัญหาใหญ่ที่ตกเป็นข่าวนะครับเขายกตัวอย่างมิโน ไลโอล่าก็เพราะว่าเรื่องราวของพอพ็อกบานี่แหละว่า ซัมเมอร์นี้เนี่ยอาจจะต้องมีการลดภาระค่าใช้จ่ายนะครับโดยเฉพาะสโมสร Manchester United อเล็กซิส ซันเชสนะครับแล้วก็มาคอสโรโฮพอพ็อกบานะครับ ดี เค อาร์ นี่ไม่แน่นะครับก็ตามนี้นะครับนี่คือเหตุและผลของเรื่องราวของ รายได้หลังจากนี้นะครับพูดถึง Manchester United ประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของทูตสโมสรนะครับก็วันนี้นะครับ บทบาทของทูตสโมสรเนี่ยมีกันทุกสโมสรนะครับแต่วันนี้นะครับสโมสร Manchester United เองเนี่ยกำลังจะหาทูตสโมสรนะครับก็วันนี้นะครับมีตำนานอยู่หลายคนมากเลยแมนยูเนี่ยที่เข้าข่ายคุณสมบัติของการเป็นทูตของสโมสรได้นะครับแต่วันนี้นะครับเดอะมิเรอร์เนี่ยนำเสนอนะครับว่านักเตะที่อดีตนักเตะของแมนยูเนี่ยที่น่าจะเป็นทูตสโมสรได้นะครับก็คือ เอริกคันโตนานะครับก็พูดถึงคันโตนาเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับเขาเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเต็มตัวนะครับก็วันนี้เองเนี่ยสโมสรเองต้องตั้งบุคคลเหล่านี้นะครับมาทำหน้าที่ในการที่จะเชื่อมโยงกับสโมสรเหมือนกับผูกมิตรนะครับคันโตนาทำได้นะครับซึ่งตอนนี้เองเนี่ยคันโตนาเองเนี่ยก็เอาประวัตินิดนึงนะครับที่นำเสนอไว้ก็คือคันโตนาเล่นให้กับแมนยูไปทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบสามเกมยิงไปหกสิบสี่ประตูนะครับและก็เป็นคนที่มีผลงานโดดเด่นและบุคลิกที่โดดเด่นนะครับพร้อมที่จะเป็นทูตสโมสรได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับถ้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะแต่งตั้งเอริกคันโตนาจริงๆเนี่ยก็คงจะเห็นใน Official จากสโมสรนะครับวันนี้แค่เริ่มต้นเป็นข่าวนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของพอพ็อกบานะโหประเด็นนี้นี่แฟนแมนยูอาจจะไม่ชอบเนาะแต่ผมเองเนี่ยก็พยายามที่จะพูดให้น้อยละแต่วันนี้นะครับจะพาไปเจาะเรื่องราวของเชิงลึกในข่าววันนี้นะครับว่าพอพ็อกบานะครับสามารถย้ายทีมได้ในหลักหนึ่งร้อยล้านปอนด์จริงนะครับแต่ตามรายงานของข่าวในวันนี้เนี่ยอาจจะลดลงเหลืออยู่ประมาณ ห้าสิบห้าล้านปอนด์ถึงหกสิบห้าล้านปอนด์ก็ได้เนื่องจากในเวลานี้เนี่ยมันไม่ได้อยู่ในภาวะเศรษฐกิจที่เป็นปกตินะครับคือก่อนหน้านี้เองมีการพูดถึงค่าตัวของพอพ็อกบาสูงถึงหนึ่งร้อยแปดสิบล้านปอนด์นะครับแต่ว่า ถ้าเกิดเรื่องราวของการระบาดไวรัสโคโรนาเรื่องราวของเศรษฐกิจในตอนนี้เนี่ยค่าตัวและลักษณะอย่างนั้นนะคงจะเป็นไปไม่ได้นะครับแล้วก็สัญญาฉบับใหม่เหมือนที่ผมเคยนำเสนอไปนะครับ ถ้าเลือกที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่ก็จะได้รายได้อย่างน้อยเนี่ย สี่แสน ปอนด์ต่อสัปดาห์อย่างน้อยนะครับไม่รู้ว่า สี่แสน ใกล้แตะ ห้าแสน หรือเปล่านี่คือปัญหาที่แมนยูจะต้องมีภาระค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับแต่ถ้าเลือกที่จะขายพ็อกบาออกไปเนี่ยเพื่อที่จะตัดปัญหาหลายๆเรื่องเนี่ยมันเป็นทางออกที่ดีเหมือนกันนะครับ แฟนแมนยูในในไทยนะครับผมต้องขอบคุณด้วยว่าเขาก็มีแสดงความคิดเห็นมาส่วนตัวเหมือนกันนะครับผมก็เชื่อว่า ต่างประเทศก็ไม่ได้ต่างนะครับผมดูจากกระทู้ด้านล่างหลายคนก็ไม่ชอบพ็อกบานะครับฉะนั้นวิกฤตอย่างนี้เนี่ย ถามว่าเป็นธรรมกับพอพ็อกบาไหมนะครับซึ่ง วันนี้ผมรวมรวมรวมพ็อกบาทีเดียวเลยเนาะดีมาชาเบอร์มาตอฟนะครับได้ออกมาพูดถึงว่าบางครั้งการที่เราเจรจาพอพ็อกบาอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่มันก็ไม่แฟร์สำหรับเขาเนาะเพราะว่าเราจะสังเกตได้ว่าพอพ็อกบาเนี่ยไม่ได้ออกมาพูดให้สัมภาษณ์กับสื่อเลยนะครับเราจะเห็นแค่เขาออกกำลังกายเล่นฟิตเนสอะไรเงี้ยแค่นั้นเองนะครับก็คือทำหน้าที่ในลักษณะมืออาชีพที่จะต้องรอการกลับมาจากปัญหาการบาดเจ็บนะครับเบอร์มาตอฟได้บอกนะครับว่าบางครั้งเองเนี่ยการวิพากษ์วิจารณ์พอพ็อกบาเนี่ยในทางอย่างนี้เองเนี่ยเขาก็ไม่ได้ตอบอะไรกลับมาเลยนะครับเหมือนกับสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยเหมือนกับว่าเราว่าแต่พ็อกบาฝ่ายเดียวนะครับแต่มันก็จริงนะผมว่าเนี่ยเพราะว่าถ้าเกิดมันมันไม่ได้มีมันไม่ได้มีข่าวแบบจากปากเจ้าตัวเนี่ยบางทีเราก็ต้องฟังหูไว้หูอย่างที่ผมบอกอะไรนะครับเบอร์ตอฟยังบอกอีกนะครับว่าบางครั้งเนี่ย ฟุตบอลเนี่ย มันก็ต้องเล่นแหละแล้วก็การที่คนเราจะถูกวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยมันเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ฉะนั้นการที่ถูกคุณถูกวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยคุณก็ต้องเหมือนกับปรับตัวให้ได้อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งเหมือนกับเบอร์บาตอฟเนี่ยให้กำลังใจพอพ็อกบานะครับก็ประมาณนี้นะครับส่วนพ็อกบาเนี่ย ยังคงต้องการย้ายทีมเหมือนเดิมนะครับผม อ่านข่าวทุกวันเนี่ยมันก็อืม มันก็เป็น step ดีเนาะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องราวของพอพ็อกบาทั้งหมดนะครับที่อาจย้ายตัวอาจย้ายทีมได้นะครับในราคาไม่เกินหนึ่งร้อยล้านยูโรแล้วก็มีความเป็นไปได้ด้วยที่จะไปอยู่กับเรอัลมาดริดนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของนักเตะที่จะเสริมทัพนะครับก็วันนี้นะครับข่าวใหญ่จริงๆเนี่ยของแมนยูก็คือการเสริมทัพของโอบาเมยองนะครับกองหน้านี่มีอยู่สองคนที่ตกเป็นข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็คือโอบาเมยองนี่แหละกระแสของโอบาเมยองนี่แรงสุดเลยวันนี้เพราะอะไรนะครับเพราะว่าหนึ่งก็คือ โอบาเมยองไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับอาร์เซนอลยังไม่ต่อนะครับถึงแม้ว่าอาร์เซนอลกำลังกำลังเสนอให้อยู่นะครับแล้วก็ในข่าวก็ออกมาด้วยว่ามีแนวโน้มว่าโอบาจะต่อนะแต่วันนี้ยังไม่ต่อนะครับสองสัญญาเหลือไม่ถึงสิบสองเดือนลักษณะเข้า free agent เลยนะครับคือโอบาเมยองอาจจะเลือกไปเซ็นกับสโมสรไหนก็ได้นี่แหละนี่แหละตรงนี้แหละคือปัญหาอาร์เซนอลจะไม่ได้อะไรเลยจากโอบาเมยองนะครับถ้าไม่ชิงขายก่อนอันเนี้ยนี่ครับเหตุผลที่สองละ เหตุผลที่สามนะครับโอบาเมยองต้องการเล่นบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับก็คือสโมสรบาร์เซโลนาเนี่ยเขาเล่นทุกปีอยู่แล้วนะครับก็ตกเป็นข่าวว่าจะเสริมโอบาเมยองด้วยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถ้าจะได้โอบาเมยองจริงๆนะครับจะต้องเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วก็มีโอกาสเป็นอย่างนั้นได้แต่ต้องแข่งให้ครบก่อนนะครับแมนยูเหลือเก้านัดหรือเปล่าน่าจะมันเก้านัดเนาะเก้านัดก็จะรู้ผลละแต่แนวโน้มอะผมเชื่อว่าเนี่ยช่วงพักโคโรนาเนี่ย แรดฟอร์ดเนี่ยลองดูก่อนนะครับว่าจะได้กลับมาไหมแล้วก็พอพ็อกบานะครับพอพ็อกบานี่มาเนี่ยจับคู่กับบรูโน่เฟอร์นันเดสจะเป็นยังไงต่อนะครับในวันนี้นะครับเรื่องราวของโอบาเมยองกับแจ็คกิลิสนะครับยังคงเป็นเรื่องราวหลักๆในข่าววันนี้นะครับ จริงๆแล้วนะครับมีหลายคนเนี่ยในผมดูในข่าวเนาะวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันว่าโอบาเมยองจะย้ายมาอยู่กับแมนยูด้วยค่าตัวที่เท่าไหร่คำตอบก็คือห้าสิบล้านปอนด์นะครับทุกอย่างรวมกันห้าสิบล้านปอนด์รวมถึงค่าลายเซ็นของโอบาเมยองด้วยนะครับอันนี้ในข่าวบอกไว้นะครับส่วนแจ็คกิลิสเองเนี่ยแพงกว่าโอบาเมยองอยู่แล้วเพราะอายุยังน้อยนะครับแล้วก็มีอะไรสถิติมากมายนะครับฉะนั้น สองคนนี้นะครับค่าตัวก็ใกล้ร้อยล้านปอนด์ละนะครับฉะนั้นอยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วนะครับว่าจะยื่นจริงตามข่าวนี้หรือไม่นะครับก็ถ้าพูดถึงนะครับรอเซ็นฟรีเนี่ยผมเชื่อว่าอย่าไปรอเลยนะครับเซ็นได้ก็เซ็นแต่โอบาเมยองเนี่ยระดับโลกอยู่แล้วนะครับสถิติเราก็รู้กันอยู่แล้วเนาะโอ้โหยิงกระจายขนาดนี้นะครับก็หกสิบเอ็ดประตูจากการลงสนามเก้าสิบเจ็ดนัดให้กับอาร์เซนอลนะครับแล้วก็ทำไปอีกสิบสามแอสซิสต์นะครับนี่คือ สิ่งที่แมนยูควรจะมาเสริมอ่ะก็คือกองหน้าสไตรเกอร์ระดับโลกกับความเฉียบคมแบบนี้นะครับส่วนแจ็คกิลิสนี่ก็มาเสริมทัพกองกลางนะครับก็ประมาณนี้นะครับเรื่องราวของโอบาเมยองและแจ็คกิลิสนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของพออิชนะครับวันนี้พออิชเนี่ย พูดถึงเอลลิงฮาลันนะครับซึ่งหลายๆคนที่เป็นแฟนแมนยูอยู่อาจจะไม่ชอบแต่ผมดูมุมมองของอความคิดของพออิชแล้วมันก็น่าสนใจตรงที่ว่า มันเป็นความผิดหวังของแฟนแมนยูด้วยนะครับเราก็ทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าเอลลิงฮาลันเนี่ยทำผลงานที่ได้อย่างยอดเยี่ยมกับสโมสร ดอร์ทมุนด์นะครับมันมันมันไม่มีอะไรต้องพิสูจน์มากเนาะแค่อายุเขาสิบเก้าปียิงขนาดนี้นะครับก็มันก็เป็นเรื่องที่ง่ายเหมือนกันและก็เป็นบทเรียนของโซชาที่จะต้อง จะต้องแบบยังไงอะ รวดเร็วในการเซ็นสัญญานะครับแต่แต่แต่ผมเชื่อว่ามันไม่ได้เป็นความผิดของ Manchester United แม้แต่น้อยเลยนะครับมันเป็นตัวของเอลลิงด้วยแล้วก็เอเย่นด้วยนะครับถ้าตัวเอลลิงเลือกดอร์ทมุนด์ยังไงก็เลือกดอร์ทมุนด์แต่เอเย่นเนี่ยคือคนที่เจรจาว่าจะเลือกชี้ชี้ชี้เป็นอะเหมือนกันว่าอ่ะนี่นะอะไรอย่างเงี้ยพี่นี่มีค่าตอบแทนอย่างนี้นะ Manchester United นี่เขาเสนอเต็ม max เหมือนกันแต่ว่า คือเอริงฮาลันเนาะมันมีเหตุผลที่จะอ้างอ่ะที่จะไม่เซ็นกับอ่าแมนยูนะครับแต่อนาคตไม่แน่นะครับอนาคตไม่แน่ซึ่งวันนี้พออิชพูดนะครับว่าถ้า Manchester United เซ็นกับฮาลันแล้วอ่ะฮาลันเนี่ยยิงประตูได้ขนาดนี้แมนยูเนี่ยคงจะอยู่หนึ่งในสี่แน่นอนนะครับก็ประมาณนี้นะครับนี่คือทัศนะของพออิชนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของ การเสริมทัพจากข่าว อี เอส พี เอ็น นะครับพูดถึงโทมัสเลอมานะครับเมื่อกี้ก็มีในสรุปข่าวเหมือนกันนะครับว่าโทมัสเลอมากับ Manchester United เนี่ยมีการพูดคุยกันระหว่างตัวแทนของเลอมากับแมนยูนะครับก็เลอมาเนี่ยไม่ได้เล่นเข้าระบบกับดิเอโก้ซิโมเน่อยู่แล้วนะครับก็ลงสนามไปแค่สิบสามนัดแค่นั้นเองนะครับก็ผลงานโดยรวมนะครับของเลอมาเนี่ยไม่ค่อยจะ ไม่ค่อยจะทำงานได้กับซิโมเน่เท่าไหร่นะครับฉะนั้นการที่แมนยูได้เจรจากับตัวแทนของเลอมาในวันนี้เนี่ยก็ผ่านไปด้วยดีผมเอาตามข่าวนะครับว่า เลอมามีโอกาสย้ายมาอยู่กับแมนยูนะครับในค่าตัวที่ไม่แพงมากนะครับเอาแค่นี้ตามข่าวนะครับ เรามาต่อกันที่การเสริมทัพตำแหน่งกองกลางนะครับกองกลางตัวรับเนี่ยวันนี้นะครับสโมสร Manchester United นะครับตกเป็นข่าว ในนักเตะของอิตาลีหนึ่งคนก็คือซาวิกนะครับมาอีกแล้วซาวิกนะครับโอ้โหค่าตัวนี่หนึ่งร้อยยี่สิบล้านยูโรนะครับบอกไว้ก่อนเลยนะครับก็ตอนนี้เองนะครับตามรายงานจากสื่อนะครับเมโทรนะครับว่าพูดถึงว่า แมนยูจะเซ็นกับซาวิกได้มีข้อเดียวก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบล้านยูโรเท่านั้นนะครับมันจะเป็นการเจรจาที่ง่ายที่สุดเลยโดยที่ไม่ต้องมาพะวงกับการโก่งค่าตัวนั่นก็คือค่าฉีกสัญญาของซาวิกหนึ่งร้อยยี่สิบล้านยูโรนะครับส่วนซาวิกปัจจุบันนี้อายุยี่สิบห้าปีนะครับดูสถิตินิดนึงว่าทำไมถึงแมนยูควรจะเซ็นนะครับก็ลงสนามในกัลโช่เซเรียอานะครับไปทั้งหมดยี่สิบห้านัดนะครับยิงไปสี่ประตูกับอีกสี่แอสซิสต์นะครับโดนไปหกใบเหลืองทีมคัพลงสนามหนึ่งนัดนะครับอิตาเลียนซุปเปอร์คัพลงสนามหนึ่งนัดทำไปหนึ่งแอสซิสต์ครับยูฟ่ายูโรปาลีกลงสนามสี่นัดยิงไปหนึ่งประตูนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับสถิติเก่านู่นปีสองพันสิบห้านู่นนะครับลงสนามไปนัดหนึ่งนะครับก็เคยเล่นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเหมือนกันนะครับฉะนั้นการที่ซาวิกจะย้ายออกจากลาซิโอในวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ทำได้เลยนะครับการเล่นฟุตบอลยุโรปเป็นอะไรที่ดึงดูดกับสุดยอดนักเตะของโลกอยู่แล้วนะครับก็ตามนี้นะครับสำหรับเรื่องราวของซาวิกกับแมนยูนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเนมันยามาติชกับสัญญาฉบับใหม่นะครับโอ้โหวันนี้ผมจัดเต็มให้กับแฟนแมนยูแบบละเอียดเลยนะเพราะว่าหลายท่านบอกว่าต้องการแบบละเอียดผมก็แปลให้อย่างละเอียดนะครับวันนี้นะครับสโมสร Manchester United ได้มีการเจรจากับเนมันยามาติชนะครับโดยจะเพิ่มค่าจ้างให้มาติชเป็น หนึ่งแสนสี่หมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์และให้สัญญาสองปีตามที่มาติชต้องการนั่นก็หมายความว่าการต่อสัญญาฉบับใหม่กับเนมันยามาติชของ Manchester United ไม่ใช่ปัญหาอีกแล้วครับนั่นก็เมื่อกี้ผมช่วงสรุปข่าวตอนเช้ายังไม่มีละเอียดขนาดนี้เลยนะครับนี่แหละคือข่าวใหม่นะครับแล้วก็ ต่อสัญญาสองปีเนาะรับค่าเหนื่อย หนึ่งแสนสี่หมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ฉะนั้นน่าจะ happy ending ทุกฝ่ายนะครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องราวของการเสริมทัพนะครับแต่มีข้อแม้นะครับผมใช้ประโยคนี้ตรงที่ว่ามันสำคัญตรงที่ว่านะครับ Manchester United จะต้องเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้ได้นะครับถึงจะเป็นที่มาของหลายๆดีลในวันนี้ที่ผมพูดไปนะครับในข่าวบอกนะครับว่า Manchester United จะต้องจบด้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับก็คือการได้เล่นบอลยุโรปอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้านะครับมันจะเป็นที่มาที่ไปของนักเตะที่แมนยูสนใจอยู่คนที่หนึ่งก็คือโอบาเมยองนะครับซึ่งต้องการเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโดยตรงคนที่สองนะครับพูดถึงแฮร์รี่เคนนะครับแฮร์รี่เคนกับ Manchester United เนี่ยเคยตกเป็นข่าวแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่ทำได้แต่ต้องเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะ คนที่สามพูดถึงเอเมริกเอาไม่ใช่ขออภัยครับคนที่สามพูดถึงซาวิกเพิ่งพูดไปเมื่อกี้เองนะครับซาวิกกับ ตอนหนึ่งร้อยยี่สิบล้านยูโรเนี่ยน่าจะประมาณหนึ่งร้อยเก้าล้านปอนด์นะครับเป็นเรื่องที่แมนยูจ่ายได้นะครับนี่คือสามนักเตะคุณภาพที่แมนยูสามารถเซ็นได้ถ้าได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับก็ประมาณนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับ สรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวันนี้ผมจัดเต็มนะครับ ไป ยี่สิบ กว่านาทีละนะครับ ก็แมนยูนะครับ ผลงานต่างๆเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ก็อยู่ที่การหลังจากนี้นะครับ หลังจาก สามสิบ เมษายนเนี่ยก็คือพรีเมียร์ลีกกลับมาเตะได้นะครับ แล้วก็ดูสถานการณ์ไวรัสนะครับ เมื่อกลับมาเนี่ยปัญหาหลายอย่างเนี่ย ก็คงจะทราบกันมากกว่านี้นะครับ แต่วันนี้เองเนี่ยเราโฟกัสแค่ว่าแมนยูจะเสริมใครนะครับ แล้วก็โอกาสที่จะเสริมมามีแค่ไหน ต้องมีข้อแม้อะไรบ้าง ต้องเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไหมล่ะ ต้องอย่างนั้นอย่างนี้ไหมล่ะ นี่แหละครับ นี่คือบทสรุปทั้งหมดที่เป็นข่าวในวันนี้นะครับ ผมแปลให้อย่างละเอียดให้กับแฟนแมนยูแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณ ทรูวิชั่นส์ นะครับ สดที่นี่ที่เดียว ทรูวิชั่น นะครับ สนใจสมัคร ทรูวิชั่น โทร ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ